พี่น้องครับเมื่อวานนี้สื่อมวลชนก็เรียกว่าทุกสังกัดกันเลยทีเดียวครับทุกสำนักกันเลยไปเกาะติดบรรยากาศที่ทำการพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นสถานที่รองรับพิธีสำคัญของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยแล้วครับและในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมีใจความว่า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าด้วยความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งอนุมาตราสี่ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุมาตราห้าและประธานสภาผู้แทนราษฎรได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเมื่อวันที่ห้ากันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรอาศัยอำนาจตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่เจ็ดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นปีที่สิบในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระราชโองการนายวันมูฮัมหมัดนอมะทาประธานสภาผู้แทนราษฎร และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสองของประเทศไทยกันแล้วนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีก็ได้ก้มกราบคุณพ่อและคุณแม่จากนั้นก็เดินไปสวมกอดภริยาบุตรชายและทักทายสสที่ร่วมพิธีบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมื่นมากเลยทีเดียวครับ พี่น้องครับเมื่อได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่กันแล้วหลายท่านก็จับตามองกันต่อไปแล้วครับว่าคณะรัฐมนตรีอนุทินจะมีหน้าตากันอย่างไรบ้างในเรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีบอกว่าหลายๆอย่างเร็วกว่าที่คาดการไว้จริงๆแล้วโผคณะรัฐมนตรีนิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งทุกคนที่มาทำหน้าที่ในครม.อนุทินนี้ทราบดีถึงเงื่อนไขและข้อจำกัดต่างๆโดยจะเริ่มทำงานทันทีกันเลยทีเดียวหลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำแล้วครับว่ารัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลของประชาชนคนไทยทุกคนจะไม่ดำเนินการใดๆลับหลังประชาชนรัฐมนตรีทุกคนจะต้องมีคุณสมบัติไม่ขัดต่อกฎหมายและข้อจำกัดอีกทั้งจะต้องทุ่มเทการทำงานด้วยความรู้ความสามารถเป็นมืออาชีพซึ่งมีทั้งทหารพลเรือนอาสาสมัครและนายกองใหญ่